เอา
เออทำไงดีอ่ะ
คือตีกันทุกวัน
เออนี่นี่คุณดู
ตีกันไม่หยุด
คุณดูท่านี้นี่นี่ยายา
นี่นี่
ลากออกมา
ยาเพื่อนยา
ไม่
เห็
<laughs>
ไม่
นเพื่อนตีกันทุกวันแบบนี้
เออ
ทนไม่ไหวน้องหมาทนไม่ไหวเข้าไปห้ามหน่อยห้ามทุกวันเลยโอ้ตีกันทำไมนักหนาทุกวี่ทุกวันเนี่ยถ้าทางน้องจะทนไม่ไหวแล้วน้องก็เลยต้องเข้าไปห้ามแล้วดูวิธีการห้ามของน้อง
ครับ อืม นี่
งาบแล้วก็ดึงถอยหลังอืออย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าตีกัน
<laughs>
เออ
สุดท้ายน้องห้ามค่ะแต่พี่ไก่ไม่หยุดค่ะน้องก็เลย <sighs> ยืนดูเฉยๆดีกว่า
รู้ไหมทุกวันเนี้ยไอ้หมาตัวนี้เป็นยังไง
เป็นยังไงคะ
เป็นไงคะ
ขนร่วงหมดแล้ว
โดนไก่จิกหมดแล้วเงี้ยเหรอ
หมาไม่น่าจะขนร่วงดิฉันว่าไก่จะขนร่วงก่อนเนี่ย
เพราะว่าโดนหมา
อาจจะโดนลูกหลงไง
ตีกันเนี่ยนะคะจริงๆดูเหมือนกรรมการเวลาต่อยมวยไหม
เออ
จริงจริงจริง
เออเหมือนเข้าไปห้ามเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เนี่ยดูสิมันน่ารักคือมันไม่ได้จะไปช่วยลุมช่วยอะไรนะมันจะไปห้ามคุณดูพฤติกรรมมันน่ารักมากๆเลยก็เป็นพฤติกรรมน่ารักน่ารักแสนรู้ของน้องสุนัขนะคะที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะ
อืม เออ เออ